และนี่คือโลก One Block ที่เต็มไปด้วยเหล่าภูตผีปีศาจมากมาย และนี่ก็คือ part ที่ 2 ที่ผมกับอาร์มและพี่นิวจะต้องมาเอาชีวิตรอด โอ้ย โอ้ย ไอเหยียนโผล่มาเมื่อกี้นี้
ผมไม่เหลือเหล็กสักก้อนเลย
อยู่ในตัวพี่นิวอ่ะพี่นิวไม่ยอมเผา ตั้งนงตั้งนานไม่มาช่วยขุดตั้งนงตั้งนานไม่มาช่วยขุดเนาะเพราะเหล็กมาจะมาช่วยขุดได้ทุเรศ
พอแล้วก็มีคนเอาไปไง
เนี่ยคนดูไว้แล้วพี่ก็บอกว่าผมไม่ช่วยขุด
โอ้โห
ผมไม่ผิด
แล้วมึงไม่มาขุดตั้งนานนะพอเหล็กมาแล้วมาช่วยนะ
เป็นผู้บริสุทธิ์ใจครับ พอผมขุดพี่อีก็หาว่าผมแย่อ่ะ
เป็นไรอ่ะมึงเป็นไร
ผมผิดตลอดแหละ
เฮ้ยฝนตกว่ะ เอ๊ะ เผาไปเถอะเผาไป
อะไรจะเอาเหล็กมา
ก็เผาอยู่
เนี่ย
ก็เผาอยู่เหมือนกันหกก้อนน่ะ เออจะมามุมมิบของกันทำไมน่ะเนาะไอ้นี่นี่ก็ยืนอยู่ตรงบล็อกเลยนะ จะเอาเหรอ เอาเหรอ เอาเหรอ ได้ ได้
ทุกคนดูเด็กขี้แค้นดิ
ขุดไปขุดไป
โอเค เอานี่มา รับน้ำฝนไว้ก่อน เผื่อจะได้น้ำ หืม
บอกว่าเฮลมี
เสียงตัวอะไร
หืม
เฮ้ยตีทำไมล่ะ
ดูดของ
ดูดอะไร
ไม่ช่วย
ก็ช่วยอยู่เนี่ย
ไม่ช่วยแล้วเข้าตัวอย่างเดียวเลยโอ้โหดูดิ
เนี่ยก็ช่วยอยู่เนี่ย
ดูดิพี่ดิว
ก็ช่วยอยู่เอ้าก็ช่วยอยู่
เนี่ย พี่ดูดของจัด
ไม่ได้ของเลย
เอ้า
เลยอ่ะ
ก็ช่วยอยู่เนี่ยกูผิดอะไรอ่ะ
ดูดของจัดเลยอ่ะ
คนขุดไม่ได้ของ
เอ้าก็ขุดเหมือนกันโอ้โห ผิดอะไรอ่ะก็ของมันเข้าตัวเองอ่ะผิดอะไรอ่ะ
ขุดละ
โอ้ ไปขุดดีๆก็ขุดอยู่โอ้ร้อง โอ้
นั่นเหล็กหายต่อหน้าต่อตาเลย11อัน ดูทำดิเนี่ยนิสัยอะ
ไม่ใช่จะแบ่งเผาให้มันให้ได้3เตาผมก็มีอยู่ในตัว10 กว่าอันนี่ไงจะแบ่งเผาให้มันจะได้เร็วๆโอ้โห
ไม่ใช่
ก็ ผิดในสายตาตลอดแหละก็ดูก็แบ่งเผาอยู่แบ่งเผาอยู่ผิดในสายตาตลอดแหละก็ดูทำ
แอปเปิล4อันได้ 64บล็อกดินเลยอะ คุ้มเลยเนี่ย
โอ้ยมันเกะกะไว้ไปไกลดิ
อุ้มมันก็ได้ไหมไปตีมันทำไมมันขึ้นราคาของ
มันเกะกะ
พี่ดิด
ฮะ
เอาหินแลกเหล็กได้
ไหนวะดูตัวมันดิตัวไหนวะไออาร์มออกไปดิของก็ไม่มีเสลอไปดูนานออกมา
ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้อีกตัวนึง
อุ้ยเจ๋งดิ ได้มาแค่8ก้อนอ่ะมันไม่ให้แลกแล้วอ่ะ เฮ้ยสกิบิโด เฮ้ยมันเหล็กโอ้ย
เหล็ก
โหโอ้โห โอ้
สกิล
แม่ง แม่งเอ้ย
นักคุยแบบ
สุดท้ายเราทำปืนมาเราก็ไม่มีทองแดงอยู่ดีเราต้องใช้ทองแดงในการทำกระสุนอยู่ดี
แยก ใช่ไง ก็บอกอยู่
แต่เดี๋ยวขุดไปมันก็มีทองแดงเนี่ยมันก็ออกมา
น้อยไง
เหยิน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 อยู่ใต้บ้าน
ขุดดิขุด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  สกีบีโดบโดบโดบโอ้เสียดายว่ะทองแดงแม่งกว่าจะมาอีกเป็นชาติแน่ๆเลย เฮ้ย ตัวใหม่
โอ้โหไปกันอย่างไวเลยเนาะ
เฮ้ยนี่ไงทองแดงมาแล้วไอ้นี่ใช้ดิน30กว่าอันแรก38อันแรกทองแดง1อัน เฮ้ย1อันเดี๋ยว6อันดิ มีดินป่ะเอาไปแลกทองแดงไว้หน่อยก็ดีนะ เดี๋ยวเอาถ่านยัดไว้ในเตากัน
ดินไม่มี
มี เพิ่งเอาไปแลกมาแลกได้นิดเดียวเองอะ ดินมี12ก้อนอะมันไม่พออะ ไออาร์มีดินบ้างไปแลกทองแดงไว้ดิ แลกทองแดงไว้หน่อยไม่รู้ว่าทองแดงจะโผล่มาอีกทีไปเลยแล้วโอ้โห ทองแดงกูหายไปไหน
โอ้คือแหลกฝน
ไปรู้ไหม
โอ้38ก้อนแลกทองแดงได้แค่6ก้อนเองอะ
ไม่คุ้มไม่แหลก
แลกได้น้อยจัดอะแล้วกระสุนแม่งใช้ทองแดงแบบเป็น10อะ
เฮ้ย
เป็น
เหล็ก
เหล็กอะไรเป็นอะไรก็เผาอยู่ในเตาว่าแหละไม่ได้อุบอิบ
โหไม่ได้อุ้มอิฟเลยอยู่ชิ้นเดียว
พี่เผาไว้ตั้งหลายอันเมื่อกี้ก่อนหน้านี้นู่นพี่นิวเก็บไปนู่น
เก็บอะไรยังไม่ได้แตะเลย
โอ้เป็นไปไม่ได้อะเมื่อกี้เผาไว้อะเป็นไปไม่ได้อะไปแบบรีเพย์คลิปดูก็ได้เผาไว้7-8ก้อน
มัวมัวมัว
โอ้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 ยแหลกแหลกแหลกฝนโอ้
เอ้ยว่ะเอาอันนี้มาทำปุ๋ยได้นี่ว่ะ
วิลเลจเจอร์มันก็เดินไปมาอยู่นั่นแหละ
ขังมันดิทำที่ขังนี่
ขังทำไมเดี๋ยวมันก็ไอ้นี่อยู่ดีเวลาตัวใหม่มา ขี้เกียจอุ้ม
มันจะได้ไม่ต้องเดินไปเดินมาไง
เอา โอ้มันโผล่มาพี่นิวหลุดเลย ไอตัวมารผจญพี่นิวเนี่ย
ใช่
เออเออ
โผล่ปุ๊บหลุดปั๊บ
เออ มันพี่นิวก็ไออาร์มอะ หัวเซิร์ฟไม่หลุด <laughs>
ขี้โกงจัด
มันน่าจะเป็นที่ มอนอ่ะมอนตัวนั้นแหละ โผล่ปุ๊บหลุดปั๊บอ่ะ
แล้วยูไอเหยินชอบไปยืนตรงนั้น
แล้วอะไรนะแล้วยูไอเหยินนั่นน่ะ
ยูเหยินเหยิน
ยายูยายูยาเหยินนะ
เป็นไรอะพี่
ยายูยาเหยินนะ ให้ใครมีดินนะขอดินหน่อยสิ
ไม่มีอะ
จะเอาดินนะจะไปแลก ทองแดงอ่ะ อะไรโอ้โห โอ้โห
<laughs> ตัวอะไรวะนั่น ตัวอะไรอะ
มันเฮ้ยโอ้โหแม่ทุเรศไอ้ทุเรศ อยู่ข้างๆไม่นิวไม่เอาไอ้เวน
ตัวอะไรอะหน้าตาน่าเกลียดนะ
หน้าเหมือนมึงเลยอาม
โอ้โห พี่จะเอาไปวางไหมเอาไปทำปุ๋ย เอาไปทำปุ๋ย ปุ๋ยหมัก ชั้นดีเลยเนี่ย
Gunpowder โอ้ gunpowder มีแล้วอะอยากได้ไอเนี้ย ทองแดงเฮ้ย อามาขุดดิ
อะไรเหรอ
ช่วยขุดดิเร็วๆ
สร้าง สร้างฟาร์มอยู่ ไม่ว่าง
โอ้โห
ธุรกิจรัดตัว
แค่นั้น นั่นนะมึงเรียกฟาร์มเหรอนั่นน่ะอันนี้เรียกฟาร์มอย่างนั้นเหรอ villager มันยังบอกเลยว่าโอ้ไอ้นี่ระดับฟาร์มโง่ๆอย่างนี้มันทำฟาร์ม villager เดินไปดูแล้วมันส่ายหัวใส่มึงด้วยเมื่อกี้
ใช่เหรอ
ใช่มันเดินไปยืนดูแล้วมันก็ส่ายหัวใส่มึง
ตัวไหน
ฮะ ไอตัวหัวแดงไอตัวหัวแดงๆอ่ะ
ตัวไหน
ใช่ หืมหืม หืม
อ้า
อย่าอย่าอย่า อย่าห้าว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 หืมหืมหืม เข้ามายังไงพี่นิว พี่นิวเข้ามายัง
กำลังเข้า
อ๋อกำลังเข้าใช่ไหม แบบกำลังโหลด map อยู่ใช่ไหมอุ้ยหมาป่า อู้อู้แล้วมันเดินตรงมาทางนี้เลย นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละกินพี่ดิวนั่นแหละกินพี่ดิวนั่นแหละเออนั่นแหละพี่ดิวข้างๆอ่ะอุ้ยยายแก่ก็เกิด
ยายแก่มันเกิดหลายครั้งแล้วแต่มันตก
นั่นแหละกินพี่นิวอย่างนั้นแหละ
เฮ้ย
และไอหมาป่าเวนนี่โอ้โห มึงเห็นไหมนะอาร์มไปช่วยพี่นิว
เป็นอะไรเนี่ย
ไปช่วยพี่นิวหน่อยไป
อะไร
ไปช่วยพี่นิวหน่อยไป ดูดินะ
เออ
สแปมคิวแล้ว อย่าไปยุ่งกับมันพี่ปล่อยมันไป
ไม่ได้เสียงมันดังโอ้โหไปช่วยพี่นิวหน่อยไป
โอ้โหไอคนมีชุดเกราะเลยดูไอคน
อะไร
คนมีชุดเกราะไม่สู้อะไรเนี่ย
อะไรมีชุดเกราะแล้วทำไมต้องสู้ด้วย คนมีโล่ก็ไปสู้นะถูกแล้วมีดาบด้วยนะ
ดาบไม่มี
ส่วน ไอ้นี่ไปทำอะไรเลย อันแหละ มาช่วยแล้วมาช่วยแล้ว
โคตรแย่เลยไอคนมีชุดเกราะไม่ช่วย
มาช่วยแล้วไอ้อาร์มาช่วยกันดิ เออ มึงไม่ต้องหันมานี่ ไปไหนแล้วไปไหนจะไปไหนจะไปไหนจะไปไหน โอ้โห มาตวัดทีเดียวตายคู่ เอามัน
เออ
เอามัน สู้มัน
เออ
เดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตาย เฮ้ย
เออนี่แหละจบข่าว
มันตบไม่ได้เหรอแล้ววิลเลเจอร์ไปโอ้
โอเค เอาละใครไปตีหรือ
ไออาร์ม
พี่อย่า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 เดี๋ยวเดี๋ยว วิธีนี้ได้ผลดีกว่า
เอาล่ะ
เฮ้ยแม่ง
เนี่ยได้ผลกว่าเยอะเนี่ยแล้วก็
อันนี้แหละได้เวลด้วยมันได้เวลด้วย
เอาเลย
เอาไปพี่เอาต่อไป
โอ้
มันจะมีระยะตอนมันง้างมืออะ หลบ โอ้
เดี๋ยวก็ได้น้อยไม่เห็นคุ้มเลย
เออ โอ้โห hitbox ไกลจัง
อยู่ด้านหลังนะเว้ยเฮลโหล
ไกลดิ
อ้า
ไออาร์ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ปล่อยมันเถอะพี่จริงๆนะเราควรปล่อย
มันจะตายอยู่แล้วมันจะตายอยู่แล้ว มันจะตายอยู่แล้วมันจะตายอยู่แล้วเจ้าพี่มันจะตายอยู่แล้ว
แต่วิลเลจเจไม่โดน
เฮ้ยตายแล้ว
นะนะ
อะไรพี่จะซ่อมจะซ่อม
เพื่ออะไรครับ
พี่จะซ่อมไงอาร์ม จะซ่อมก็ผิดเว้ยไอ้นี่นี่ แล้ววิลเลจเจออยู่บนนั้นแหละมึงไงไอ้ล้นสองตัวนะ ขุดต่อแล้วกัน อยากได้ทองแดงโว้ยอยากได้ทองแดง <coughs> อยากได้ทองแดงอยากได้ทองแดงอยากได้ทองแดง ไหนวะไอตัวที่ทองแดงอยู่ไหนวะ
ตายไปแล้วมั้ง
อู้39ก้อนใครไปตีมันว่าไม่ขึ้นราคาเนี่ย
โอ้โห ไม่น่าถาม
มึงไงอาม
เฮ้ย ไม่มีกระจกอ่ะ
แลกกับแม่งมาละ ถ้าไม่ติดว่าต้องการทองแดงเนี่ยนะไม่แลกกับมันหรอก เหลี่ยมวิลเลเจอร์เนี่ย เหลี่ยมเหมือนพี่นิวเลย
เกี่ยวอะไรอะ ตัดไม้อยู่
ไออาร์มมึงว่าพี่นิวทำไมวะ
อืมอืม
คิดยังไงกับการที่คนดูเขาหาว่าพี่ชื่อแบบพี่หมกพี่หมกพี่หมกอะพี่นิวฮะ
ไม่ ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเพราะมันคือความจริงใช่ไหม
ใช่
อ้าวยอมรับนะอันนี้ยอมรับนะ อันนี้ยอมรับแล้วนะ แล้วคิดยังไงวะอาร์มที่เขาบอกว่าแบบไอ้มึงเป็นภาระ
ฮะ
ภาระหนึ่งภาระสองอะ
ไม่ ไม่ ไม่จริงครับ
โอ้โห
เรื่องโกหกทั้งนั้น
แล้วคิดยังไงครับคุณอีทเขาเรียกว่าคุณอีทสุดหล่ออ๋อผมว่ามันก็จริงจริงนะ
ใครเขาเรียกครับใครเขาเรียกโกหก
ผมว่ามันก็จริงนะครับผมว่าก็จริงนะครับแถมอะไรนะเขาบอกว่าอะไรพี่อีทเหนื่อยไหมคะต้องมาแบกเด็กๆอ๋อก็ไม่ค่อยเหนื่อยครับไม่เป็นไรน้องๆผมทั้งนั้น
ไม่น่ามีนะคอมเมนต์อย่างเงี้ย
อีกคน ก็พี่ๆผมครับไม่เป็นไรนะครับผมไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรผมไม่ถือ
ไม่น่ามีนะคอมเมนต์อย่างเงี้ย
มี ก็ไปอ่านดูดีๆดิโอ้โหมันไม่รู้จักไปองค์ไปอ่านกันอ่ะ มาบอกไม่มงไม่มีเฉย
ไม่มีหรอก
เฮ้ย วินเฮ้ยเอาวิลเลจเจอร์3ตัววิซากุระ ไม้ซากุระ เฮ้ย diamond 3ก้อนแลก lapis 14อันเฮ้ยเก็บไปให้พ่อเองเหอะของดีอย่างเงี้ย
โอ้โหอุตส่าห์เอาข้อเสนอที่ไม่มีทางปฏิเสธได้เลยนะ ทำไมพี่พูดไม่เพอจังเลยครับคนดูเขาพิมพ์แล้วน่ะ
ไม่มีนะ
เดี๋ยวคนดูสแปมคอมเมนต์ละ พี่ทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้อะพี่
โอ๊ยอุ๊ย พี่นิวข้างหลัง
ปล่อยไป
โดนหนุ่มน้าแน่
เรียบร้อย เออว่ะปืนใช้ได้ ลองปืนได้เฉย อย่านะเอาไหมล่ะเอาไหมจะแลกเหรอ ยิงนะเว้ย จะเอาเหรอฮะ จะเอาเหรอ อะไร
อะไร
จะเอาเหรออาม จะเอาเหรอฮะ อะไร
อะไร
กระสุนมันมีค่า มากกว่าชีวิตมึงกูไม่ยิงมึงหรอกอาม ไปดีกว่าโอ้ยกูอยู่ตั้งไกลมันก็ยังจะว้ามาตีเนาะ อะไรอะไรอะไรคิดว่าพี่มองไม่เห็นแล้วพี่จะสู้ไม่ได้หรอฮะ จอกจัด
เนี่ยเนี่ย ดูทำดูทำดูทำเนี่ย
อะไร ไป
ใส่เข่า
ต่อบ้านดีกว่า ปั๊บปั๊บปั๊บ เฮ้ยแตงโมโตแล้วนี่เอาไปทำปลูกต่อได้ เดี๋ยวนะแตงโมมันไม่ต้องใช้น้ำปลูกเหรอวะ ฮะ
อะไรก็ได้ไม่ต้องใช้น้ำผูกหรอก ต้องใช้น้ำทำไมอ่ะ
เอา แล้วการที่จะปลูกหญ้าปลูกข้าวปลูกอะไรสักอย่างในความเป็นจริงมันไม่ต้องใช้น้ำได้ไงวะ
ไม่
ฮะ พี่เป็นไรอะ
เป็นไร นั่น ยิงอยู่
ใครยิงพี่นิวไออาร์มยิงพี่นิวทำไม ยิงพี่นิวทำไมอาร์ม
เดี๋ยวก็ไม่ขุดให้เลยเนี่ย
เออ เนาะอ้าวโอ้ย
เฮ้ย villager 4 ตัวแล้วเหรอ เฮ้ยเหล็ก8ก้อนแลก obsidian แล้วเราจะไปนรกทำไม
บอก
แต่เราทำตัว enchant ไง
อย่าบอกนะว่ามันไม่ใช้ไอ้นี่อ่ะมันจะไม่หายแล้วอยู่บนเรือ
เออว่ะเออว่ะเป็นไปได้เป็นไปได้ เป็นไปได้ งั้นเราเอามันนั่งเรือให้หมดเลยแล้วเราก็เออ เราก็เอามันนั่งเรือให้หมดเลย
พวกพัน เฮ้ย
อะไร
<laughs> แล้วมันตาขาวเลยเนี่ยโอ้โหเป็นเพราะพี่อีทอ่ะ
ร้อง
อยากปลูกซากุระว่ะมีดินป่ะพี่
มี5 อัน
นิว
มี5 อัน
พอดีเลยได้ต้นเดียว
ต้นเดียวก็เกินพอละ แต่มันก็โตเรื่อยๆ
อ้าวที่ขุดทำตอนไหนเนี่ย
เฮ้ยปล่อย auto click เหรอ
<laughs>
นี่
ไม่ดู
นะ
อันนี้มือถืออยู่
OneBlock ยังเหลี่ยมอ่ะ
เดี๋ยวไม่ใช่พี่นิวอะดิ
พี่นิวเขาแบบเขามีของเขายังแบ่งไงถ้าเขามีเยอะๆอะนะแต่ไอ้บินเนี่ยนะไม่มีของก็ขอแล้วก็ไม่แบ่งด้วยถ้ามันมี เว้ยทองแดง ของดี อุ้ย ไหนวะเมื่อกี้ทำไมได้ยินเสียงพูดเหมือน villager อู้นู่น villager เกิดอีกแล้ว ปั๊ม villager ในทีเนี้ย
<laughs> อยู่เป็นหมู่บ้านเลย
อุ้ยน้ำแข็งมาแล้วเหล็ก14ก้อน
แลกแลก เออ
ไข่ตัวอะไรวะ
เราอดแลกลาวาเลย
ลาวาก็อยู่ในนั้น
เอา gunpowder ไปสร้างสิ่งที่มันไม่สร้างสรรค์
อะไร พี่มี gunpowder อีก8อันอย่าร้องเนาะ
เฮ้ยแลกลาวาดิ
แลกลาวาอะไรของไม่แลกลาวาทำไมของไม่พอ
เหล็ก16ก้อนอะ
ไม่มีเหล็ก อยู่กับพี่นิวหมด40ก้อนอะเหล็กอะ
มีแต่ดินเหนียวเนี่ยเอาไหมล่ะ
พอดิ
เอ้ย
โอ้
ทองแดงอะทองแดงอะทองแดงอะ
พี่นิวพี่นิวมันพอถ้ามันมีไอ้คนถ้ามันไม่มีคนแถวนี้เอาไปทำชุดก่อนนะมันจะพอเลยแหละ
อะไรนะเมื่อกี้
แล้วเนี่ยดูดิทำปืนด้วยเปลืองจัดเลยอ่ะ
โอ้ยทองแดงอ่ะทองแดง
พี่เก็บไว้ในตัวพี่นิวซองแดงเก็บไว้ในตัว
อะไร พี่นิวเขาได้ไปตั้งเยอะแล้ว
เก็บไว้พี่
เขาไม่บอกเขาได้ไปตั้งเยอะแล้วทองแดงอ่ะ
โอ เคงั้นก็ขุดไปเลย
เห็นไหม
จะไปหา
โอ้ย
อื่น
แม่งเอ้ย เอาไว้เผาดีกว่าไว้ในนี้ดีกว่าดินเหนียว โอ้โหดินอย่างเยอะเลย ฮะ
มันกินกันเองเหรอ
ไม่รู้อยู่ดีๆแม่งก็เป็น
แล้วแต่ยังแลกได้นะ
ได้อยู่แต่มันเป็นไอตัวนู้นอะยังไม่มีเรือนั่ง
ตั้งกัน
เอาเรือไปให้มันนั่งก่อน ไอโลนที่อยู่ไกลๆนู้นอะ
เอาการ
อืม
เฮ้ย
พัฒนาอ่ะ
เฮ้ยมีด้วยเหรอ
มีดิ ก็ต้นแบบแมปมันคือไอ้นี่อ่ะมันคือลมมอสอ่ะ
โอ้โหจุด เรียกมอนมา
โอ้ยดีเลยพี่เราจะได้สับปะปั๊มไอ้นี่ไงปั๊มใยอ่ะ
ทำไมวางไม่ได้วะอ๋อได้ละ ปั๊มใหญ่เหรอ
ใช่ใยอ่ะ
แม่มุมเหรอเมื่อกี้นี่มันขึ้นอะ
มั้ง มั้งนะ น่าจะใช่ ตัวอะไรวะ เสียงตัวอะไรโอ้โหพี่
อะไร
มันจะกินวีเจอร์แล้วน่ะ
โอ้โหไม่กินหรอก
เฮ้ย
สกีบีโดบโดบโดบสกีบีโดบโดบโดบ เฮ้ยมันเลงใครวะน่ะ
เฮ้ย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 
ไม่ได้ถามว่ามันเลงใครไอ้เวน ไม่ได้อะไรกับมันนะไม่รู้ละหลายรอบแล้วนะจริงๆนะไอ้เนี่ยตัวเดียวเลยแม่งแบบหลายครั้งแล้วแล้วพี่นิวมาไงนู่น พี่นิวไปเคลียร์กับร่างแยกพี่นิวหน่อยดินู่น
ขนาดปิดแล้วยังไม่รอดอะ
มันไม่ได้มอง
เฮ้ยทำไมมันว้ามาข้างหน้าไป
เฮ้ยทำไมอยู่ๆมืดๆอ่ะ
อนาคตมึงไงอาม
ตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย
อุ้ยทองแดง เออหือ